ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการเข้าสู่การประเมิน ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นายพรพัฒน์เกื้อทิติพร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกมะกอกกรปกลางอุปถัมภ์ ประวัติส่วนตัว นายพรพัฒน์เกื้อทิติพร เกิดเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พศ 2510 อายุ 57 ปี สำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชาพละศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประเด็นการพิจารณา องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1.1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ด้านการนิเทศภายในโรงเรียนระดับดีมาก มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ผลการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 ในระดับดี ทั้ง 2 ระดับการศึกษา ผ่านการประเมินโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปีการศึกษา 2565 ระดับคุณภาพดีเยี่ยม เป็นผู้นำทางวิชาการ PLC เพื่อขับเคลื่อนการสอนแบบ Active Learning ร่วมกับ PBL และการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการหน่วยการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 90%ผู้บริหารมีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีครูและผู้เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการจัดทำ มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของครูผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 90%โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครูผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาหลักสูตร การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน 90%ครูมีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียน มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ มีการเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ ครูมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนา ครูมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล และนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ 90%ครูหรือผู้บริหารสถานศึกษา หรือโรงเรียนมีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรที่กำหนด ครู นักเรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ ผู้บริหารสถานศึกษามีการติดตามประเมินผลการใช้ สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ครูและผู้บริหารสถานศึกษา มีการรายงานผลนวัตกรรม และนำไปปรับปรุง การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน 90%ผู้บริหารสถานศึกษามีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนา 90%ผู้บริหารสถานศึกษา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 90%โรงเรียนมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้รับรางวัลต้นแบบสถานศึกษาปลอดภัย อีกทั้งพบว่าผู้เรียน90%ได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ และได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน 1.3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การพัฒนาโรงเรียนเชิงระบบด้วย 3 นวัตกรรม การจัดการศึกษาประกอบด้วย 7 ศึกษา PBL และ PLC เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรฐานสมรรถนะ โดยนวัตกรรมการจัดการศึกษาของโรงเรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มให้เป็นไปตามกลยุทธ์ทางการพัฒนาการศึกษา ภายใต้แนวคิดสถานศึกษาปลอดภัย 1.4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การประชุมผู้ปกครองเมื่อเปิดภาคการศึกษา และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประจำ เพื่อรับทราบปัญหา และช่วยกันพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างมีส่วนร่วม อีกทั้งการประสานงานชุมชนและเครือข่าย เป็นโรงเรียนศูนย์กลางของชุมชน ได้มีการจัดการศึกษาโดยได้รับการสนับสนุนจากชุมชนและเครือข่าย ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็ก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโคกมะกอก เขตส่งเสริมอุตสาหกรรม นวนครนครราชสีมา พรรคชาติพัฒนากล้า สถานีตำรวจภูธรสูงเนิน บ้านพักเด็กนครราชสีมา ผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่าย และคณะกรรมการสถานศึกษา 90% ผู้บริหารสถานศึกษามีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น สถานศึกษามีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นที่แสดงให้ถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น หรือผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น 1.5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. การอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีงบประมาณ 2566 ถึง 2570 2. การอบรมหลักสูตรเมนโค้ชโดยมูลนิธิลำปลายมาศพัฒนา 3. การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน 4. การอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเสริมสร้างและพัฒนากลุ่มผู้นำองค์ความรู้ สู่การเปลี่ยนแปลงด้านการบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 5. การประชุมคณะกรรมการการตัดสินเพื่อสร้างองค์ความรู้ ความเข้าใจเรื่องการประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้ที่มีผลงานดีเด่น ที่ประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลคุณค่าสพฐครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2565 องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนา รวมทั้งฝึกทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียน ด้านผู้บริหาร ข้าพเจ้าเป็นผู้นำทางวิชาการในการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา จัดระบบการนิเทศภายในโรงเรียน และใช้ Big Data ในการบริหารจัดการศึกษา ประสบผลสำเร็จ ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน องค์กร และหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งการให้ความร่วมมือกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานอื่น ปฏิบัติงานให้สำเร็จตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศชาติ ซื่อสัตย์สุจริต กล้าคิดกล้าตัดสินใจ จิตอาสาและจิตสาธารณะ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการในการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา